สวัสดีครับ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตประจำวันของคนเรา ซึ่งแต่ก่อนมนุษย์เรารู้จักใช้หนังสัตว์ในการทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม ต่อมาได้มีการนำเส้นใยจากธรรมชาติมาถักทอทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งการจะสร้างเป็นเครื่องนุ่งห่มได้นั้นต้องมีเครื่องมือในการทำนั่นก็คือเครื่องทอผ้า แต่ละพื้นที่แต่ละเชื้อชาติบนโลกเราก็มีภูมิปัญญาในการประดิษฐ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งในที่นี้เราจะพาไปดูเครื่องทอผ้าแบบไทยๆกันนะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่ช็อปของคณะมัณฑนศิลป์แห่งมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
วันนี้นะครับพวกเราก็จะพามาดูเครื่องทอผ้านะครับ ที่จะเป็นที่เป็นเครื่องแบบไทยๆเลยครับแบบดั้งเดิมเลยครับผม
ครับผมไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับพี่ที่น่ารักนะครับ มาเป็นพี่สาธิตในวันนี้นะครับ ให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะพี่ชื่อจูนนะคะชื่อจริงชื่อจูนนามสกุลประสาทบัณฑิตค่ะอยู่ชั้นปีที่สี่คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรภาควิชาประยุกต์ศิลป์ศึกษาเอกสิ่งทอค่ะ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่สาธิตวิธีการใช้เครื่องทอแล้วก็อธิบายส่วนต่างๆของเครื่องทอนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะคืออันนี้เรียกว่ากี่ทอผ้านะคะเป็นกี่ที่ชาวบ้านใช้กันตามบ้านทั่วไปนะคะอันนี้คือตัวนี้เรียกว่า ตะกอค่ะตะกอจะมีสองอันนะคะสำหรับกี่ทอผ้าธรรมดาแล้วก็ ข้างล่างจะเป็นขาเหยียบค่ะเหยียบเพื่อให้ตะกอสลับกันอย่างนี้ อ่า เห็นไหม อ่าแล้วอันนี้คือตัวฟืมหวีนะคะฟืมหวีจะเอาไว้สำหรับตีเพื่อให้ผ้าแน่น แล้วก็จะมี อันนี้ เป็นกระสวยค่ะคือเอาไว้สำหรับวิ่งเพื่อคั่นตัวเส้นงานเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนิดนึงนะคะ ก็อย่างอันนี้คือพี่ทอเป็นแบบทอยัดก็คือเอาไหมมาตัดเป็นตามที่เรา ตามสีตามแบบที่เราทำแล้วก็เราก็ยัดลงไปตัดตรงนี้ ก็ ยัดลงไปแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ มีฟืมหวีแล้วเราก็เหยียบสลับ ตัวนี้มันก็จะล็อกล็อกกันอยู่แล้วเราก็เอากระสวย วิ่งเพื่อเป็นเส้นคั่น เหยียบสลับแล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง มันก็จะแน่นล็อก เนี่ยค่ะแค่นี้แล้วก็ทอไปเรื่อยๆ
อ๋อ ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่มาสาธิตให้ดูวันนี้นะครับ
ได้
ครับผม ครับ ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเครื่องทอผ้าแบบไทยๆให้มีการทอที่รวดเร็วขึ้นนะครับ หรือที่เรียกกันว่ากี่กระตุก ครับ ต่อไปไปดูเครื่องทอผ้าที่เรียกว่ากี่กระตุกกันเลยครับ
ยาก เออถ้าใส่ผิดสีแล้วก็ต้องถอดออกใหม่
ใช้เวลามากด้วย
ใช่ แล้วต้องนับจำนวนด้วยไม่ให้มันเท่ากัน
ต้องอาศัยความชำนาญเยอะเลยนะเนี่ย
มัน มันเหยียบสีขาวแล้วก็สีจะสวย
กว่าจะได้แต่ละเมตรนี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
จ้ะ ใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะได้คนละ
เมตรหนึ่งอะค่ะ
เวลา
ชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ได้นะคะนี่วันหนึ่งได้หลาสองหลาเท่านั้นค่ะยังใจ
อ๋อ ก็เมตรกว่าๆวันหนึ่งอ๋อค่ะ
ครับ และในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้มีการพัฒนาเครื่องทอผ้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ทอได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมาก และควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ไปดูกันเลยนะครับ
ครับ และสุดท้ายนี้วีดีโอชุดนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในวิชา World of Innovation โลกแห่งนวัตกรรม ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ